ถือว่าดี ถือว่ามาดีว่ะมาดีว่ะ อุ้ยเต็มกราฟเต็มกราฟไปล่ะเต็มกราฟไปล่ะ แล้วไหลจัดด้วยแล้วเต็มกราฟทีมันไหลจัดเลยละห้าร้อยไม่กี่หูย เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมโชคลาภแห่งไมดัสนะครับผม เดี๋ยวเอาสักหน่อยเดี๋ยวเกมนี้นะครับผมเปิดเสียงนิดนึงเดี๋ยวไม่มีอรรถรสในการเล่นวันนี้เรามาทุนที่ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม มาทุนห้าสิบเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยดีกว่าว่าสูตรเนี้ยเล่นยังไงให้แตกถึงแสนถึงหมื่นนะครับผม <coughs> จะดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะจะมีพระราชาในใจเยอะ <coughs> ใจเยอะสุดนะครับผมตามด้วยน่าจะเป็น ราชินีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องสมบัติแล้วก็เป็นองุ่นทองแล้วก็เป็นแก้วไวน์นะครับผม อ่า เสร็จแล้วไวน์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีตัวคูณฮะมี scatter สามตัวโอเคตามนี้นะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม มาทุนห้าสิบเริ่ม bet สิบเลยนะครับผมขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับผมมา ถ้าได้ก็คือขยับ bet ไปเรื่อยๆนะ แต่ไม่ได้ไงแต่มันไม่ได้ไง แต่มันไม่ได้ก็ต้องได้แล้วป่ะโอ้พอขยับ bet ห้าบาทปุ๊บได้เลยแม่งเข้าให้เลยมันเข้าให้เลย เอาดิแล้ว scatter อีกตัวหนึ่ง อือหือ เอารูปมาดิรูปมาดิวายเข้ากี่ตัวเนี่ย และคูณหกเข้าไปโอเค และคูณเจ็ดเข้าไปเออเอาดิไหลไปดิไหลไปดิ ไหลไปดิอย่างเงี้ยและคูณสิบสามเข้าไปเออไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปร้อยแปดสิบ โอเคขยับ bet เลยครับผมไปครับผม ลูบมาดิลูบเข้าไปดิ โบะแล้วคูณหกไปยังโอ้โหเก้าร้อยสี่สิบห้าเออโอ้โหรูปรูปอีกรูปอีก โอ้ยเกือบเต็มกราฟและคูณสิบสี่โอ้ยพันห้า พันห้าสิบนะไม่ใช่พันห้าร้อย และคูณสิบเจ็ดสี่ร้อยแปดสิบโอ้ยสวยอยู่นะมาดีอยู่ถือว่ามาดีอยู่ สองพันสี่โอเคถือว่าดีถือว่าดี ถือว่ามาดีว่ะมาดีว่ะ อุ้ยเต็มกราฟเต็มกราฟไปล่ะเต็มกราฟไปล่ะ แล้วไหลจัดด้วยแล้วเต็มกราฟทีมันไหลจัดเลยละห้าร้อยไม่กี่หูย ก็รับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ แปดพันสองร้อยครับผมโอ้โห เบเบชิวๆว่ะ bro เบเบชิวๆว่ะ bro รุนวายเข้าอีกอะ เบเบชิวๆว่ะ bro ไปยังกันไป เข้าอีกปะเข้าอีกปะ เข้าอีกปะโอ้โห และคูณเจ็ดไปยังเข้าไปโอ้โหสามพันเก้าอุ้ยแล้ว scatter เข้าอีกโอ้โห งานนี้หวานปู โอ้โหเข้าสี่ตัวเลย อือหือบอกเลยครับผมมีว้าวจานนี้หกพันแปด แล้ว bet สองร้อยด้วยไงนี่คือแบบรู้เรื่องอ่ะสิบทีอ่ะรู้เรื่อง มาแล้วดอกแรก เราไปแบบเทอร์โบเลยเนาะ ไปแบบเทอร์โบเลยปะ เราลูบเข้ามาลูบเข้ามาโป๊ะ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 คูณสี่เข้าไป และลูบเข้าไปอีกอุ้ยแล้วน่าจะชินิจ่ายปะโอเค และคูณเจ็ดไปยังสามพันหนึ่ง ถือว่ามาดีรอบนี้มาดีว่ะ เดี๋ยวเกมต่อไปเราจัดสาวถ้ำเลยดีกว่ามั้ง แต่คูณสิบห้าร้อย สวยงามคูณสิบสามไปยัง สามพันห้า อุ้ยหน้าพระราชาก็มาวะหน้าพระราชาก็มา และคูณยี่สิบเอ็ดอูเก้าพันสี่เอาสิเอาสิ เอาสิหมื่นห้า เออเอาสิ ฮึบ ฮึบ โอเคนึกว่าจะไม่เข้าวายไหลๆอย่างเงี้ยก็ชอบเลย ก็คูณยี่สิบเจ็ดเข้าไปดี ไปต่อฮะ โอ้ โอ้ถือว่ามาดีนะถือว่ามาดีนะ สองหมื่นสี่ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม